ราศีมีน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงครึ่งเดือนสุดท้ายของปีนี้ ราศีมีนจะสัมผัสถึงพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เหมือนคลื่นชีวิตเริ่มนิ่งลงหลังจากผ่านช่วงวุ่นวายหนัก ฮ่าฮ่า ในหลายเดือนที่ผ่านมา คุณจะรู้สึกได้ว่าตัวเองเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น มีสติมากขึ้น และเห็นทิศทางของชีวิตในปีหน้าได้ชัดกว่าเดิม นี่คือช่วงเวลาที่ดาวหลายดวงกำลังทำงานให้คุณ เพื่อเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามา พร้อมผลักสิ่งที่หมดประโยชน์ออกไปอย่างนุ่มนวล ช่วงนี้คุณจะคิดอะไรละเอียดขึ้น มองอะไรเป็นระบบมากขึ้น และมีความตั้งใจอยากเริ่มต้นปีใหม่อย่างเป็นรูปธรรม ยิ่งใครที่กำลังวางแผนงาน วางแผนชีวิตหรือวางแผนการเงิน คุณจะเริ่มเห็นคำตอบที่เด่นชัดในช่วงนี้แบบที่ไม่เคยชัดมาก่อน ด้านการงาน เป็นช่วงที่งานเดินดีขึ้นเกินคาด แม้บางงานจะยังติดขัดอยู่บ้าง แต่คุณจะเริ่มเห็นความคืบหน้าแบบเป็นขั้นตอน เหมือนสิ่งที่คุณเหนื่อยมาทั้งปีเริ่มเห็นผลในช่วงปลายปีนี้โดยตรง งานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบการดูแลผู้คน งานด้านศิลปะการตลาด งานที่ใช้สัญชาตญาณ และงานที่ต้องตัดสินใจจากความรู้สึกลึกๆ ล้วนเด่นเป็นพิเศษ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่ค้างคาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในจังหวะที่เหมาะสม บางคนอาจได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ก่อนขึ้นปีใหม่ หรือมีคนชวนทำงานร่วมกันในรูปแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่หรืออยากเปลี่ยนงาน ดาวการเปลี่ยนแปลงเปิดทางให้คุณมากที่สุดในช่วงนี้ ถ้าคุณกำลังรอผลสมัครงาน รอการตอบกลับหรือรอการอนุมัติ มีโอกาสสูงที่คำตอบจะมาภายในช่วงปลายเดือนนี้ และส่วนใหญ่จะเป็นข่าวดี แม้บางอย่างจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถือเป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงมากกว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ด้านการเงินช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นชัดเจน มีเงินหมุนเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะเงินจากงานเสริม งานพิเศษงานด้านศิลปะ งานออนไลน์ หรือการรับงานเล็กๆน้อยๆ ที่คุณไม่ได้คาดหวังตั้งแต่ต้น นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้เงินจากการช่วยเหลือของผู้ใหญ่ เงินคืนบางก้อน หรือเงินที่คุณเคยคิดว่าจะไม่ได้คืนแล้วก็มีโอกาสกลับมา คุณจะมีเงินให้ใช้พอสมควร แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้เงินไปกับความสุขชั่วคราว เช่นการซื้อของที่อยากได้มานาน การทานอาหารดีๆหรือการเดินทางพักผ่อน เพราะแม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าไม่วางแผน อาจทำให้เงินตึงตัวช่วงหลังปีใหม่ได้ ดังนั้น ควรตั้งงบประมาณให้ชัดเจนและยึดตามนั้นให้มากที่สุด